ผมว่าแยกออกเป็น teaching กับทัวร์ชัดเจนแบบนี้ ผมว่ามันจะมีคุณภาพขึ้น สมมุติว่าผมเป็น teaching เนี่ย ผมจะได้รับการศึกษาเรียนรู้เวลาปกติว่างๆของผมก็คือจะต้องไขว่คว้าหาความรู้ว่านักเรียนที่มาเรียนกับเรา สิบ คนเนี่ยนะฮะ คนนี้ตัวใหญ่ คนนี้ตัวเล็ก คนนี้ข้างบนแข็งแรง คนนี้ขาแข็งแรงนั่นนี่อะไรต่างมีอะไร คนนี้ความคิดเป็นแบบนี้ คนนี้ว่องไว คนนี้เชื่องช้า เราจะต้องดูพฤติกรรมของผู้บริโภค แล้วเราจะต้องจัดหาอะไรที่มันเหมาะสมไปใส่ในตัวเขาสถาบัน
อืม
iSwing เนี่ยทุกคนมีกำหนดว่า ห้า ปีนะ อยู่ได้แค่ ห้า ปี
อืม
บอกทุกคนเลยตั้งแต่แรกเลย แล้วภายใน ห้า ปีคุณจะต้องศึกษา คุณจะต้องมีประสบการณ์มากพอที่คุณจะต้องออกไปตั้งสถาบันของคุณเอง เพื่อเลี้ยงดูคนรอบตัวคุณ ภรรยาพ่อแม่พี่น้อง คุณจะต้องเป็นเจ้านายตัวเองให้ได้ นั่นคือวัตถุประสงค์นะ
ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ sportbiz ผมโค้ชใหม่backhand วันนี้ผมจะพามาดูธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจการสอนกีฬา หรือที่เรียกว่า Teaching Pro ถ้าหากพูดถึงวงการกอล์ฟแล้ว ผมเชื่อว่าคนที่ชอบเล่นกอล์ฟน่าจะรู้จักผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับโปรเอ็ดดี้เจ้าของสถาบันสอนกอล์ฟ iSwing และสถาบันสอนกอล์ฟ iSwing จะมี business model ที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกับโปรเอ็ดดี้กันครับ ผมทราบว่าเมื่อก่อนโปรเนี่ยเคยอยู่ที่อเมริกา ทำไมโปรถึงไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการสอนกอล์ฟที่อเมริกา โปรมองเห็นโอกาสอะไรในเมืองไทยในตลาดสอนกอล์ฟถึงได้มาทำธุรกิจสถาบันสอนกอล์ฟ
อืมอืม
iSwing ที่เมืองไทยครับ
iSwing เนี่ยตั้งมาเมื่อปี สองพันห้า นะครับ แล้วก็จนถึงทุกวันเนี่ยมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าผมได้เดินทางตัดสินใจช่วงนั้นนะฮะที่จะกลับมาเมืองไทยนะ ที่อเมริกาเนี่ยตัวผมเองมีธุรกิจอยู่แล้วนะฮะ เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แล้วก็เลี้ยงชีพอยู่ได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการเล่นกอล์ฟตอนนู้นเนี่ยมันก็ดีพอที่จะสอนได้ แต่ว่าไอ้อาชีพการสอนมันเลยไม่ได้อยู่ในความคิดที่เราที่เราจะนำไปสอนเพื่อเลี้ยงชีพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุผลเหตุผลก็คือว่ามันสามารถที่จะทำเป็นเป็นอาชีพได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีอาชีพที่ปกติของเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะฮะ ตอนนั้นทำธุรกิจร้านอาหาร เป็นร้านอาหารไทยที่สหรัฐอเมริกา จริงๆมีมีธุรกิจหลักอยู่สอง สองธุรกิจนะธุรกิจร้านอาหาร ขณะเดียวกันก็จะทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่เมืองไทยอาจจะเรียกว่า renovate
อื
renovate บ้าน
ม ครับ
นะฮะ แต่ที่อเมริกาเขาจะเรียกว่า remodel แล้วก็บ้านเก่าปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนมือประมาณอย่างนี้นะฮะ เป็นธุรกิจหลักสอง อ่ะ สองธุรกิจ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือเราเราทำเป็น hobby เป็นเป็นตัวเล่นๆ ก็คือรถ
อืมครับ
นะฮะเราเราซื้อรถรถดีๆมาแล้วก็ขับอยู่ประมาณสักระยะหนึ่ง สามเดือน หก เดือน แล้วก็เปลี่ยนนะฮะ เราก็จะสามารถเล่นรถได้อย่างเงี้ยสนุกสนาน เพราะฉะนั้นรายได้ของธุรกิจ สอง ธุรกิจหลักแล้วก็ หนึ่ง ธุรกิจย่อยเนี่ยมันก็ happy ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มองว่าจะนำธุรกิจไอ้ไอ้ตัว สอนกอล์ฟเนี่ยมาใช้เป็นเป็นธุรกิจเลี้ยงชีพนะครับ
คือผมทราบมาเท่าที่เราเคยคุยกัน
ครับ
ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสถาบันสอนกอล์ฟ iSwing เนี่ยครับ
อืม
จะมีทีมงานโปรอยู่หลายคน
อืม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 
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
iSwing เนี่ยมีโปรสอนกอล์ฟแค่คนเดียวนั่นก็คือโปรเอ็ดดี้
อืมอืม
ทำไมถึงปรับโมเดลในการมีครูสอนกอล์ฟหลายคนเนี่ย
อืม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 
มาเหลือโปรเอ็ดดี้สอนคนเดียวครับ
ครับย้อนกลับไปตอนที่ผมกลับมาเมืองไทย แล้วผมก็ตัดสินใจว่าเออตอนนั้นก็เลือกเลือกหลายอาชีพเหมือนกัน แต่ว่าด้วยด้วยความที่ทำธุรกิจไอ้สองตัวหลักหนึ่งตัวรองเนี่ยมานาน เราก็คิดว่าในเมืองไทยเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนรูปแบบ ก็อาชีพหนึ่งมันก็น่าสนใจก็คืออาชีพความเป็นครู เพราะมันมันได้รับความเคารพจากจากนักเรียนจากลูกศิษย์ก็ทีนี้ทักษะอะไรที่เราพอมีอยู่บ้างก็คือทักษะกอล์ฟเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำ business ไอ้ตัวกอล์ฟ business เป็น academy ขึ้นมา แต่ว่าในช่วงแรกของการที่ที่อยู่เนี่ยมันก็จะมีสอง สองแนวทางที่เราเรียนรู้มาตลอดชีวิตเรานะว่าว่าการที่จะทำ business อะไรที่เราไม่เคยคุ้นเคยเนี่ยเราน่าจะไปเรียนรู้ business กับคนที่เขามีมีประสบการณ์ ตอนนั้นก็เลยเข้าไปเรียนรู้ที่สถาบันหนึ่งสถาบันสอนกอล์ฟชวรัตน์
อืม
ก็ท่านอาจารย์ชวรัตน์เขมรัตน์เป็นผู้อำนวยการก็ให้โอกาสได้เรียนรู้วิชา จริงๆยอมรับเลยนะฮะว่าว่าผมเนี่ยมีทักษะความรู้ความสามารถกอล์ฟมาพอสมควรในระดับที่ที่ดีพอสมควร เพราะว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติฟุตบอลเก่า
ครับ
แล้วมาประยุกต์ใช้กับกอล์ฟก็ก็ไปได้เร็ว แต่ว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยเนี่ยด้วยด้วยความไม่คุ้นเคยกับ character ของคนไทย เพราะฉะนั้นก็ได้ที่โรงเรียนสอนกอล์ฟชาวรัฐเนี่ยนะฮะขัดเกลาว่าเราควรจะทำยังไง อันนึงที่ผมจำได้แม่นๆมากก็คือว่าการติดกระดุมคอเสื้อเห็นไหม
อืมใช่ครับกำลังจะแซว
ทุกทุกครั้งเลย
ทุกครั้งว่าไม่เคยเห็นโปรเอ็ดดี้ปลดกระดุมคอ
ทุกครั้งเลยครับ อันนี้คือมันมันเป็นบุคลิกลักษณะที่ได้รับการสั่งสอนได้รับการอบรมมาว่าในการที่เราจะจะให้คนคนทั่วไปเขาให้เกียรติเรา เราก็ต้องดูแลตัวเราให้ให้ดูเป็น professional look ก่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ได้จากสถาบันสอนกอล์ฟชาวรัตน์นะฮะระเบียบวินัยอะไรต่างๆ ก็นำมาปฏิบัติจนทุกวันนี้นะครับ แล้วก็จนกระทั่งมีโอกาสได้สร้างสถาบันของตัวเอง พอสร้างสถาบันของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมา มันก็จะมีวิวัฒนาการเราเราเริ่มต้นจากเราคนเดียวก่อน พอทำไปสักระยะหนึ่งก็จะมีน้องๆมาเราก็น้องๆมาขอความเมตตาจากเราช่วยหน่อย เพราะว่าต้องการที่จะดูแลครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ เราก็เป็นคนที่สงสารคนอยู่แล้วอ่ะก็มาทำงานร่วมกัน มันก็เกิดเป็นทีมเล็กๆขึ้นมา
อืม
แนวไอเดียอะไรต่างๆ มันก็ผุดขึ้นมาว่าวัตถุประสงค์ในการทำนะ เราอยากจะให้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ในอนาคตข้างหน้า ก็มันมีการตั้งวัตถุประสงค์ขึ้นมาว่าเราจะไม่ทำเป็น company ใหญ่ๆ
อืม
แบบที่ที่มันเหมือนกับ company ทั่วๆไปที่ที่แยกระดับออกไปเลยว่านี่คือคนงานนะ นี่คือผู้บริหารนะ แล้วก็ทำกำไรเข้ามาผู้บริหารรับกำไรอะไรอย่างนั้นนะฮะ เราจะเป็นองค์กรแบบคล้ายๆ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
ครับ
นอกเหนือจากที่เขาสอนแล้วมันก็จะมีการให้ผลตอบแทนที่เอาง่ายๆว่าเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราเรายอมที่จะให้เขาได้เยอะ เอาเอาแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
สถาบันสอนกอล์ฟในเมืองไทยเนี่ยถ้าสมมุติเราได้มาร้อยบาทจากจากคนที่มาเรียนเนี่ย
ครับ
ผู้ฝึกสอนเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาท
อืม สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
จากร้อยนะ จากร้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเข้าของสถาบัน แล้วสถาบันก็จะเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปบริหาร มันจะมีค่านั่นค่าเช่าค่าบริหารจัดการค่าโฆษณา ทุกวันนี้มันก็มีโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเลย คือมันจะมีอะไรเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือเป็นผลกำไรให้กับสถาบัน จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปมันมากน้อยนะผมก็เผอิญเป็นแบบกลับด้าน
ครับ
ด้วยวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะช่วยเขาทุกคนที่มาอยู่สถาบัน iSwing เนี่ยทุกคนมีกำหนดว่า ห้า ปีนะ อยู่ได้แค่ ห้า ปี
อืม
บอกทุกคนเลยตั้งแต่แรกเลย แล้วภายใน ห้า ปีคุณจะต้องศึกษา คุณจะต้องมีประสบการณ์มากพอที่คุณจะต้องออกไปตั้งสถาบันของคุณเอง เพื่อเลี้ยงดูคนรอบตัวคุณ ภรรยาพ่อแม่พี่น้อง คุณจะต้องเป็นเจ้านายตัวเองให้ได้ นั่นคือวัตถุประสงค์นะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาไอ้สามสิบ สี่สิบของเขาเนี่ยที่เขาจะได้เนี่ยกลับมาเป็นของเรา กลายเป็นว่าเจ้าของเนี่ยได้อยู่แค่ สามสิบ เจ็ดสิบ ให้กับเขาไปเลย เพื่อเขาจะได้เลี้ยงตัวเอง
อืม
ด้วยวัตถุประสงค์ที่ที่เราเราเราอยากจะเห็นเขาได้ดี และอยากจะให้เขาเอาตัวรอดได้ มันก็มันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆนะฮะบาแล้วเราก็ปรับมาอ่ะผู้ฝึกสอนได้ หกสิบ สถาบันได้ สี่สิบ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บไอ้สถาบัน สี่สิบ เนี่ยที่เราได้มาเราก็ต้องมามาแบกรับ แล้วผู้ฝึกสอนบอกว่าโอ้โปรผมอยู่ไกลมากเลย ผมอยู่นนทบุรี แต่ผมอยากจะมาสอนช่วยโปรตรงนี้อ่าฮะเราก็บอกเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราจ่ายค่าเช่าให้ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าทีมงานมี สิบ คนใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาคนละ สามพัน ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนค่าใช้จ่ายมาแล้วนะเออเราเอา
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้เนี่ยไปจ่าย เสร็จแล้วนอกจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการยิง ad โฆษณา
ครับ
อุ้ยตอนนั้นมันแข่งขันกันมากเลย เราก็อยากจะให้เขามีงานทำกันทุกคน สรุปแล้วก็คือเราจะเหลืออยู่แค่ สิบ เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนที่คิดออกมาเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังอยากจะให้เขาอยู่ต่อไป เอาเป็นว่าคนที่มาทำงานกับ iSwing เนี่ยนอกนอกเหนือจากจะได้ความรู้แล้วก็ยังได้รายได้ที่ที่ดีด้วยนะฮะตอนนั้นเขาสามารถที่จะไปเที่ยวต่างประเทศกันได้ในขณะที่เขายังเป็นเจ้าพนักงาน เขาสามารถที่จะ take day off ไปนั่นไปนี่ได้สำหรับเราเป็นเจ้าของเนี่ยเรามองแล้วว่าเอ้ยเขามีความสุขเราดีใจด้วยนะ
อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของโปรเอ็ดดี้เลยเท่าที่เรารู้จักกันมาก็คือ
อืมอืม
ผมทราบว่าโปรเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของเวลามาก
อืมอืม
ผมเคยทราบมาว่ามีทีมงานของโปรเหมือนกับมาช้าแล้วให้นักเรียนรอนิดนึงเนี่ย
อ่า
ตรงนั้นเนี่ยในมุมมองของโปรเนี่ยมันเกิดความเสียหายในแง่ไหนบ้างและเป็นไงครับ
เนื่องเนื่องมาจากว่าผมอาจจะผมอาจจะผมเติบโตที่ประเทศไทยนะแต่ว่าในในช่วงหนึ่งของชีวิตก็ระยะเวลายาวพอสมควรที่ผมไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ได้ซึมซับกับไอ้ไอ้การตรงต่อเวลาที่คนต่างประเทศเนี่ยเขามีอยู่ แล้วเราก็เราก็เป็นคนตรงตรงต่อเวลาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาเขาเกิดมาเขาคุ้นเคยกับความที่ไม่ตรงต่อเวลา เราก็จะมีความรู้สึกที่ที่เอ๊ะมันจะต้องมีการพูดคุยมันจะต้องอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งมันเป็นผลเสียต่อ business business ที่เราทำเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ตรงต่อเวลามันก็จะยาก อันนี้อันนี้จะย้อนกลับไปปัญหาคำถามแรกก็คือว่าทำไมถึงไม่ทำแบบที่เป็น corporate
ครับ
เป็นทีมกับทำไมถึงต้องมาทำนะตรงนี้ไอ้นี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาเล็กๆเลย คนที่ทำทีมทำ Academy เนี่ยจะรู้เลยว่าในการควบคุมคนนะฮะมันเป็นปัญหาที่ยากที่สุด ยากที่สุดในบรรดาควบควบคุมเครื่องจักรยังง่ายกว่านะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีศิลปะและอะไรหลายๆอย่างอารมณ์อร่วยมั่งแล้วก็แข็งแข็งมั่งอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งมันสามารถที่จะนี้ได้
ครับ
ผมยังคุยถึงเรื่องที่จะเป็นองค์กรนะ
ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผมทำองค์กรมา สิบ ปี กับการที่หลังจากทำองค์กรแล้วตัดสินใจตอนที่ย้ายเข้ามาที่กรุงเทพกรีฑาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ก็คือย้ายแล้วก็ขอหยุดการทำแบบทีม
อืม
ให้ทีมงานทุกคนเขาทำของเขาเองนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ในลักษณะของ sole owner ก็คือแบบเป็นเป็นคนเดียวสอน มันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก มันทุกอย่างมันคุมคุณภาพด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันทำงานได้ดีมากๆเลยครับ คือไม่ต้องไปคุมคนอื่นนะครับ เราคุมตัวเราเอง มันก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลย ทั้งในแง่ของการปฏิบัติต่อนักเรียน ตรงเวลาสอนมีคุณภาพ เพราะว่าเป็นหลักการสอนด้วยตัวของเราเอง
ครับ
รายได้ที่ได้รับมาไม่มีไม่มีหลุดไปไหน
อืม
ไม่มีการยิงโฆษณาเอาเป็นแบบเพียวๆ แล้วก็ทำโซเชียลมีเดียเน้นโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นมันมันตอบรับกลับมาแบบดีแบบดีแบบไม่คาดคิด
เท่าที่ผมศึกษาดู ผมทราบมาว่ากอล์ฟเนี่ยครับเขาจะมีแบ่งแยกกันชัดเจน
อืม
ว่าโปรสอนกับโปรแข่ง ตรงเนี้ยโปรคิดว่าการที่มีโปรสอนและโปรแข่งเนี่ยโปรคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วทำไมนักกอล์ฟที่เป็นผู้เล่นที่เป็นทีมชาติเนี่ยครับทำไมถึงไม่มีใครออกมาสอนแบบจริงจังเลย
ในในต่างประเทศจริงๆก็ก็มีอยู่บ้างนะเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จำนวนบุคคลมันมันอาจจะน้อย
ครับ
มันอาจจะน้อย ในในการสอนที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นก็คือเขาอาจจะสอนเป็นตัวต่อตัวในลักษณะที่ train train คนเพื่อจะไปแข่ง เพราะฉะนั้นเขาจะไปด้วยตลอดเวลาแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนเป็นโค้ชนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้ามาสอนเป็น Academy นี่อาจเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ทีนี้ในในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีการแยกออกเป็น teaching professional แล้วก็ tour player นะ
ครับ
เขาต้องการให้แยกออกเป็นให้เห็นชัดเจนเลย ถ้าทัวร์ก็จะโฟกัสที่การแข่งขัน เลี้ยงชีพด้วยการแข่งขัน จากเงินรางวัลที่เขาที่เขาจะไปแย่งกันอะ teaching ก็คือโฟกัสมาเลยว่าการสอน แล้วก็สอนหารายได้เลี้ยงชีพไป เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีนะ ซึ่งซึ่งในปัจจุบันสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยผมก็ชื่นชมนะว่ามีการนำแนวทางอะไรต่างๆ ที่มันพัฒนาในแนวทางวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดีค่อนข้างดี ผมว่าผมว่าแยกออกเป็น teaching กับทัวร์ชัดเจนแบบนี้ ผมว่ามันจะมีคุณภาพขึ้น
อืม
ครับสมมุติว่าผมเป็น teaching เนี่ยผมจะได้รับการศึกษาเรียนรู้เวลาปกติว่างๆของผมก็คือจะต้องไขว่คว้าหาความรู้ว่านักเรียนที่มาเรียนกับเราสิบคนเนี่ยนะฮะคนนี้ตัวใหญ่ คนนี้ตัวเล็ก คนนี้ข้างบนแข็งแรง คนนี้ขาแข็งแรงนั่นนี่อะไรต่างมีอะไร คนนี้ความคิดเป็นแบบนี้ คนนี้ว่องไว คนนี้เชื่องช้า เราจะต้องดูพฤติกรรมของผู้บริโภค แล้วเราจะต้องจัดหาอะไรที่มันเหมาะสมไปใส่ในตัวเขา
อืม
แต่ถ้าเป็น tour player เขาจะไม่มีเวลาที่จะมาหาข้อมูลเหล่านี้เพื่อจะนำมาสอนให้มัน match แต่ว่าเขาจะให้ทุกๆคนเนี่ยฮะทำตามเขา เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาถนัด
ครับ
ถูกไหมฮะเขาเล่นมาจนกระทั่งเขาได้แชมป์มา สิบห้า รายการตลอดชีวิตของเขา มันการันตีว่านี่คือนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่แต่อย่าลืมว่ากอล์ฟมันเป็นมันไม่ใช่ universe ที่จะทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น กอล์ฟมันเป็นมันเป็น individual นะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอพอตรงนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ธรรมชาติของ Tour Player น้อยคนนักที่จะมีเวลาแล้วก็ศึกษาหลาย ๆ อย่างแล้วเอามา match กับกับนักเรียนแต่ละคน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะจะเป็นให้ทำตามที่ผมทำความได้เปรียบของ teaching เนี่ยเวลาเขารู้มากเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเออวิธีเนี้ยน่าจะจับใส่คนคนนี้ได้ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นเร็ว ถ้าคนคนนี้ทำไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวผมมีอีกวิธีหนึ่งนะ ผมเอาวิธีเนี้ยมาใส่คนคนนี้ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคนเนี่ยนักเรียนเขาก็จะเลือกว่า เอ๊ะ teaching เขามีการศึกษาเขามีหลักการอะไรมาก เพราะฉะนั้นขอเลือก teaching แล้วประกอบกับท้องตลาดมันมี teaching เยอะมาก
แสดงว่าถ้าผมสรุปสิ่งที่โปรพูดให้ผมฟังเนี่ยก็คือ ข้อดีของ Teaching Pro เนี่ยเขาจะมีเวลาศึกษา
Yes yes
มีเวลาทำความเข้าใจทั้งกายภาพของนักกีฬาเอง
yes yes yes
ปัญหาของคนที่เพิ่งเล่นใหม่ ๆ เองด้วย
yes
นี่คืองานของเขาเขาจะต้องศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็อธิบาย
ใช่เลย ใช่เลยครับ
คือถ้าพูดถึงการสอนกอล์ฟเนี่ยครับ
อ่า
เวลาที่โปรสอนนักเรียนนะครับโปรมีการถ่ายวิดีโอ
อืม ใช่ใช่
แล้วเวลาวิเคราะห์นักเรียนเนี่ยโปรมีการถอดเฟรมออกมา เพื่อให้ผู้เล่นหรือนักเรียนเนี่ยเห็นว่าท่าตีของตัวเองเป็นยังไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ท่าทางของตัวเองเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ตรงไหนที่จะต้องปรับตรงแก้
ครับ
ตรงนี้ครับมันมีประโยชน์กับนักเรียนยังไงบ้าง
yeah โอเคอ่าย้อนไปเมื่อผมกลับมาเมืองไทยประมาณ สองพัน นะฮะปี สองพัน เนาะตอนนั้นต้องเหมือนกับย้อนไปประมาณยี่สิบกว่าปี ตอนนั้นเนี่ยไอ้โทรศัพท์ iPhone มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่โซเชียลมีเดียยังยังแทบจะไม่มีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่จะถือกล้องแล้วก็ถ่ายเนี่ยมันดูแปลกๆในเมืองไทยอะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าด้วยด้วยผมมาจากในที่ที่เขาทำกันเป็นประจำ ผมก็เลยเอาเอาตัวนั้นมาใช้ในเมืองไทยเนาะมันก็อาจจะถือได้ว่าเป็นเป็นหนึ่งในคนที่แบบเอามาทำต้นๆเนาะ
อืม
แล้วมันก็ผมก็มองว่ามันมีประโยชน์มากนะในการที่จะอธิบายภาพออกมาให้ให้นักเรียนเขาเห็น ตอนนั้นตอนที่ผมทำแรกๆเนี่ยผมเอากล้องวิดีโอแล้วก็ต่อเข้ากับตัวจอมอนิเตอร์แล้วก็ให้นักเรียนเขาดูทีละช็อตทีละเฟรมนะก็ค่อยๆขยับทีละเฟรมเล็กๆเล็กๆเล็กๆซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นประโยชน์ สมมุติสมมุตินะฮะว่าผมบอกใหม่ ผมกำลัง train ใหม่สวิงนะบอกว่าคุณใหม่ฮะตอนนี้คลิปหน้าเก็บหน้าไว้นิ่งๆนิดนึง แต่ขณะเดียวกันคุณใหม่อาจจะมีข้อขัดแย้งในใจ เอ๊ะ เมื่อกี้โปก็บอกผมแล้วผมก็ว่าผมเก็บหน้าแล้วนะ
อืม ใช่
ถูกไหมฮะ
แต่หน้ามันยังไปด้วย
ถูกต้องครับ ทีนี้ถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นวิดีโอคลิปเข้ามา แล้วก็แสดงให้คุณใหม่เห็นว่าเอ้ยคุณใหม่ในในใน timing ตรงนี้เนี่ยมันยังต้องเก็บหน้าไว้อยู่นะ เห็นไหมฮะว่าคุณใหม่จะพอดูเห็นตัวเองมันปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เลยโดยที่ผมไม่ต้องอธิบายมากมาย เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมันมหาศาลเลย ส่วนส่วนไอ้ตรงที่บอกว่าแยกคลิปออกมาเนี่ยอันนี้เผอิญผมอาจจะได้ความรู้จากคนรอบข้าง เอาง่ายๆว่าเพื่อนท่านหนึ่งนะฮะมีความรู้ทางด้านตัดต่อวิดีโอ แล้วก็แนะนำผมในเรื่องของการเอาวิดีโอคลิปเนี่ยมาแยกเป็นเฟรมทีละนิดเลย สมัยนู้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันมันเหมือนเป็นอะไรที่ที่เยี่ยมมากเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เผอิญพอได้ความรู้จากเพื่อนท่านนั้นก็ก็เอามา แล้วปรากฏว่านิตยสารมาเห็น นิตยสารก็รู้สึกแบบว้าวมันมหัศจรรย์มาก เพราะว่านิตยสารในสหรัฐอเมริกาเขาเขาทำกันแล้วอะแต่ว่าในเมืองไทยไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ได้เอาตรงนั้นไปทำลงในนิตยสาร อันนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ที่ทำให้คนอ่านนิตยสารแล้วรู้จักผมว่า เอ้ยเออโปรเอ็ดดี้อ๋อเขาถนัดทางด้านวิเคราะห์วงสวิงอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
อืม ทีนี้ครับโปรเอ็ดดี้ผมก็อยากถามว่า เป้าหมายของสถาบันสอนกอล์ฟ iSwing คืออะไรครับ
ณตอนนี้เราเปลี่ยนจาก corporate เป็นทีมมาเป็น sole owner เป็นแบบคนเดียวสอน ผมรู้สึกว่าผมผมอยากจะเอาเครดิตของผมเนาะเอาความสามารถของผมเนี่ยมาเป็นตัวแทนของ iSwing ว่าคนที่จะเรียนจาก iSwing ก็คือได้เรียนกับต้นฉบับแน่นอน ก็อยากจะเป็นสถาบันหนึ่งที่คิดว่าถ้าใครที่อยากจะรู้กอล์ฟจริงๆ แล้วซีเรียสที่จะศึกษาจริงๆ อยากจะสนทนาอยากจะอะไรที่มันแบบถูกต้องนะฮะตามลำดับขั้นตอนนะฮะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในในวงการของกอล์ฟครับ
ครับ ผมอยากทราบว่าในมุมมองส่วนตัวของโปรครับ โปรสอนกอล์ฟที่ดีต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
แยกเป็นสองเรื่องได้ไหมเรื่องหนึ่งทักษะความสามารถเป็น fundamental นะจะต้องจะต้องดีอ่ะจะต้องดีความความหมายดีของผมก็คือว่าเราจะต้องสามารถสาธิตได้ demonstrate ได้การสอนที่ดีที่สุดคือการ demonstrate ก็คือทำให้ดูอ่ะพูดง่ายๆสมมุติว่าเราเราจะสอนก็ว่าเดี๋ยวจะตีไปตรงนี้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถทำให้เขาดูได้ มันก็จะเหมือนกับว่าใครๆก็สอนได้ถูกไหมฮะข้อที่สองเนี่ยในเมืองไทยโดยเฉพาะเลยมันจะต้องมีจริยธรรมจริยธรรมมันมัน cover หมดเลยมัน cover หมดเลยครูสอนกอล์ฟที่ดีก็เช่นเดียวกันเราไม่ไปสามารถว่าเขาได้นะถ้าเกิดว่าขณะที่เขาสอนอยู่มือหนึ่งเขาก็ชี้ไปบอกว่าต้องทำอย่างนี้อีกมือหนึ่งก็ถือเบียร์สมมุตินะฮะ
อืม
แล้วสอนสอนลูกเราสมมุตินะอันนี้คือจริยธรรมถูกไหมฮะเอ้ยมันไม่ควรนะเขาก็ต้องรับรู้ด้วยว่าจริยธรรมที่เหมาะสมคืออะไรผมไม่ลงลึกนะว่ามันมันคืออะไรแต่ว่ามันจะต้องมีประกอบกันประมาณนั้นฮะว่า skill and จริยธรรมด้วยนี่คือครูครูกอล์ฟที่ดี
ถ้าหากโปรจะฝากถึงคนที่เล่นกีฬาหรือว่าคนที่เล่นกอล์ฟเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมครับ
บุคคลที่เล่นกอล์ฟใช่ไหมเอาเอาเป็นนักเรียนก่อนแล้วกันนะถ้าคนที่จะมาเรียนกอล์ฟเนี่ยผมผมแนะนำนะว่าเรียนดีกว่าไม่เรียนเพราะว่ากอล์ฟมันเป็นกีฬาพิเศษกีฬาหนึ่งซึ่งโดยธรรมชาติแล้วถ้าผมเป็นครูสอนเนี่ยผมไม่ควรจะพูดคำนี้กับนักเรียนเด็ดขาดเลยคำคำนั้นคือยากกอล์ฟเป็นกีฬาที่ยากถ้าผมเป็นครูแล้วผมไปพูดนะรับรองนักเรียนไม่เรียนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเมื่อเป็นกีฬาที่ยากและซับซ้อนเนี่ยผมอยากจะให้เรียนไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเรียนกับผมเรียนกับที่ใกล้บ้านครูที่เขามีความสามารถมีจริยธรรมที่ดีผมโอเคแต่ว่าเรียนเถอะ
อืม ก็วันนี้ขอขอบคุณโปรเอ็ดดี้มากนะครับที่ให้เกียรติมาสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ